สวัสดีครับ เอ็ม พี พี ฟิชชิ่ง ยี่สิบแปด วันนี้จานเฟยยาดองของเรา เพิ่นสิมา หว่านแห เบิ่งเพิ่นหว่านแหก่อน เฮ็ดหยังอ่ะ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน
โอ้ ได้บ่
เอ็ม พี พี ฟิชชิ่ง ยี่สิบแปด ด้วยนะครับผม
บ่ ได้ปลายัง
ปลานิ่นปลานิ่น
ปลานิล
ปลานิ่นปลานิ่น
โอ้ ว่าน
กำลังกำลังสลัดเหียอยู่ครับ
กำลังสลัดแหอยู่ซั่นปลานิลครับ อันนี้ก็เป็นคลองธรรมชาติครับ หมายเฮาก็สวยอยู่ครับ นู่น นู่นน่ะ เนี่ย หม้องเพิ่นหว่านก็ได้ เพิ่นกำลังย่องแหอยู่พุ่น แหหว่านแล้วบ่ได้อันนี้ หว่านมื้อใดก็เอาไปมอกไว้ ยามสิหว่านจั่งค่อยมาสางใหม่พุ่นน่ะ <coughs> เอาเอาลูกน้องมาใส่บาดนี่ โอ้ มีฮอดลูกน้องพร้อม มา อืม อืม ผมคือนานแล้วเถอะพี่น้องเพิ่นท่าชมผลงานอยู่นี่ เอาละครับเรียบร้อยเอา เบิ่งเพิ่นสิหว่านบาดนี้ เพิ่นสิหมานหรือบ่หมาน โอ้โหขึ้นอยู่บ่น่ะเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาให้ถึงนะ โอ้ หว่านขึ้นโคกหลายกว่าลงน้ำพี่น้อง ยานเฟยยาดองของเฮา พุ่นน่ะ อืม มาเพิ่นว่า
คักละมึงบัดเนี่ย
อืม
เจ้าเจ้า
นั่นน่ะ
โอ้บวนมันบวนมันฟังทั้งสองคนนะว่านมาแตะพุ่น คนละข้างเลย
แม่นบ่
ว่านมาแตะฟังพุ่นว่านฟังนี่
ได้ปลาเลยแม่นบ่
เออ เพราะว่าป่ามันอยู่ฝั่งนี่ฝั่งปูนนี่หลาย
มันนี่ บ่
มันบ่มันบ่คือบ่ได้อยู่ฝั่งปูนนี่ ป่ามันกินบ่ฝั่งนี่หลาย
อ๋อคือบ่ไปกินหญ้ามันคือสิมากินปูน
หัว กินปูนห้อนท้อง
เออ โอ้ยบักหัว
กินปูนห้อนท้องแล้วป่ากินปูนห้อนท้อง
บ่
มาคอยมาชมกันครับผม รับชม
นั่น
Okay.
กดติดตาม
ไปแล้ว
แป๊บนึงเด้อเออเอาปากอยู่กัน
เอาทุกอย่างเพิ่น
นะครับ
โอ้ลงไปปุ๊บหยิบขึ้นมาเลยครับจับขึ้นมาเลยปลานิลครับ โอ้หนึ่งแต้ม ก็บ่โตก็บ่ใหญ่ปานใดหรอกครับพอดีมันว่าไปทอดกินกับตำบักหุ่ง ว่าซั่น อ่า อ่าปลานิลครับ โอ้หมานแต่ว่า เฟ้ยยาดองของเฮา ลงไปดึกขึ้นมาเลยครับหนึ่งแต้ม นั่น ได้วะสองแต้มที่สองครับโอ้ พูดนะ แต้มที่สอง โอ้ ได้แล้วได้ทอดกินก็ตำบักหุ่งแล้วครับ โอ้หมานของเพิ่นอีหลีล่ะ โอ้หายังกับหมานอีหลีล่ะเพิ่น
เดี๋ยวนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นเบิ่ง
นั่น เพิ่นว่าเดี๋ยวเอาขึ้นให้เบิ่งว่าซั่น แต้มที่สามครับโอ้ อะ โอ้หมาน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 อยู่พี่น้องหมานอยู่ โอ้ เลยได้สี่แต้มครับเมื่อกี้นี่ วานเที่ยวเดียวได้สี่โต โอ้ ยังมีอีกอยู่ตัวหนึ่งโอ้ยก็ตัวน้อยแต่ว่าติดเผาไหม
เขาเขา
เขาเผาโอ้
เขาไปตัวทำเนียง
เออ ฮะ
ต้องร้อนน้ำหางมัน
ต้องรอน้ำหางอีกบ่ จอบบ้อนบ่
มันขึ้นแล้วเดี๋ยวมัน
โอ้ยมันกับลอยน้ำน้ำไปเรื่อยๆหรอวะ น้ำบ่ได้นิ่งเนาะ น้ำมันไหลอยู่เด้นั่น สางแหครับ นั่นน่ะ งานเฟยยาดองเพิ่น สายาจานเฟยยาดองครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงหามันขึ้นวัดนะมันหันมันก็ขึ้นอยู่แล้วขี่รถมาขึ้นตรงนี้วะ หาไปเบิ่งรถครับหางยังไงเร็วกัน
เพิ่นว่าสิจอบบ่อน เพิ่นว่าปลาดุกขึ้นว่าซั่นเพิ่นว่าเห็น เห็นน้ำหางปลาดุกเพิ่นว่า ลองดูมันสิแม่นคือเพิ่นว่าบ่ ผมว่ามีแต่ปลานิลอยู่นี่ปลานิลมันหลาย
พูดหามันยางพ่วง
Five year later.
โอ้ย แต่เพิ่นสิเอาปลาดุกเพิ่นว่า ลองมึงดูสิแม่นคือความเพิ่นว่าบ่ โอ้มันเห็นเฮานั่งอยู่นี่บ่มันเลยบ่ขึ้น เฮาต้องหนีก่อนให้มันขึ้นเฮาจังมาหว่านเอา โอ้เอาเลยเอาเลย โอ้ปลานิลก็เอาตัว ขึ้นคักปานนั้น บ่ปลานิลสิเอาปลาหยัง ถ้าเอาแต่ปลาดุกอยู่นั่นบ่ โอ้ มีแต่ปลานิลขึ้นครับ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอาปลาดุกมื้อ ว่านี่รอบว่างั้นเพิ่นได้ปลานิลแล้ว รอบนี้เพิ่นสิเอาปลาดุกว่าซั่น หม้องเก่าน่ะ หมอนขึ้นว่าหั่นคือบ่หว่าน วันหยุดก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังดอกพี่น้องเอ้ยมานี่ล่ะมาหาจอบ หว่านแห บ่ได้ไปทอดกินกับตำบักหุ่ง โอ้ประตูใหญ่บ่หว่านเอา สิไปหว่านเอาตัวส่ำใดสิมาจอบอยู่นี่บ่ได้กินง่ายเดะนี่ หิวข้าวแล้ว เอาให้มันได้กินกับตำบักหุ่งเด้ เอาเอาเอาโอ้คือขึ้นดีเถอะวะ เอาเลยเอาเลยปลานิลปลานิล เอาปลานิลนั่นน่ะ หู เอามี ถึงบ่ ปลานิลปลานิล ที่มันขึ้น หัวอยู่หันสี่ห้าตัวน่ะ
ปลาก็เริ่ม
จอบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เสี้ยนจอบอีกแล้วสิได้พอกินกับตำบักหุ่งบ่นี่ เอาเบิ่งเพิ่น เอาแล้วครับ เอาเอาไหม โอ้ตาย นั่งจอบอยู่นั่นพี่น้อง ปลาปลานิลกำลังขึ้นครับน้ำ ยามมื้อเช้าน้ำแม่น้ำ ท่าจีนมันดันมา มันดันขึ้นมาน้ำในคลองนี่ก็เลยขึ้นนำ ปลามันได้น้ำใหม่มันเลยบ่อนดี อ๋อเอาถั่ว เอา โอ้ยหัวหล่อป่าอยู่ครับบาดนี้พี่น้อง ลุกขึ้นป่าว่อนตามหัวหล่อป่าอยู่บาดนี้ ป๊าดป่าว่อนอยู่บ่วานบาดนี้ วานเลย ซอ
Okay.
เป็นยังไงเนาะ เหี่ยวเนี่ยลงหอดพื้นอยู่
จับอยู่ได้ นั่น กิ่งเงี้ยแบบ
ถึงว่า
ปลาขาวอ่ะ
เบิ่งพี่น้องสิมานคือเพิ่นว่าบ่ บ่ได้จักตัวปลาขึ้นได้หลาย ไปครับ ตามไปเบิ่งเพิ่นสิแก้มือใหม่ เพิ่นว่าเพิ่นสิแก้มือใหม่ว่าซั่น โอ้ หว่านแหมุ่นดีแต่ว่า
บ้าวหนามุน บ้าวหนามนคนอุดรครับ บ้าวหนามนคนบุรีรัมย์ครับผม
โอ้ยบ่าวดำมนคนบุรีรัมย์มาลงไปเบิ่งดูหมานบ่บาดนี้
เป็นคนขอนแก่น มาแล้วเนาะวันใส่บักยังครับ ไม่บ่เนาะ
เอ้า ตะเวนนี่ยังคือขึ้นอยู่ในน้ำวะ ตะเวนขึ้นในน้ำวะ โอ้ยตายแล้วพี่น้องตะเวนขึ้นอยู่ในน้ำ
ไหนไม่ ใช่
โอ้ยคนหนึ่งอยู่เทิงโคกคนหนึ่งอยู่สิไปเห็นไม้น้ำแดงในบาดนี้
ไม่อยู่เตะ เพราะว่ามันมองไหนมือเศร้าเนี่ย
พุ่นอย่าไปอีกจักหน่อยพุ่น
แม่นบ่
ตั้งหน้าตัวพุ่น
ไหนใหม่
เอ้า นี่ว่าหน่อไม้หรือว่าหน่อป่านี่
วันใส่ไม้
โอ้ตายแล้วพี่น้อง
วันใส่ขอน
เอามาโซ่พี่โซ่น้องมึงดู หนึ่งแต้มครับ ปลานิลเหมือนเดิม มันว่าปลาคอใหญ่ว่าซั่นบ่ได้ปลานิลขึ้นมา มื้อนี้ก็รู้สึกว่าอากาศสิ ร้อนๆแหน่จักหน่อยครับเพราะว่า ตะเวนขึ้นอยู่ใกล้โพด
เดี๋ยวโชว์ครับเดี๋ยวโชว์ เดี๋ยวครับ
โอ้
Okay.
โชว์ครับผม
ปลานิลครับ
ตัวใหญ่
โอ้ ไซส์นี้กำลังสวย
มันอยู่งาใหม่ไงอยู่ ดูหางครับผมดูหางเอ้า ปล่อยปลาตกได้ยังไงวะ ดูหางครับผมดูหาง
ไหน
ดูหาง
โอ้ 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 สวยสวยครับสวย โยนขึ้นไปพุ่นเลย ปั๊บ ยอดกันว่า เฮ้ครับ แต่ย่างกินกับตำหุ่งแล้วมื้อนี้ บ่ฟ้าว บ่ฟ้าวครับมื้อนี้
จะบอกให้ไล่สด
ใส่ พอกินแล้วบ่ มาเบิ่งกันนะ โอ้ผลงานเพิ่นครับ อันนี้ว่านลงจักเที่ยนี่สี่
สี่ห้า
สี่ห้าเที่ยวครับพุ่นนะ โอ้ได้ใส่สวยอยู่ครับพุ่น ได้พอได้กินกับไปแล้วครับ หิวข้าว
Okay.
จะมูแล้ว
เสื้อเพิ่นสิไปตำบักหุ่ง อีก ไปแล้วครับพี่น้อง กลับแล้ว เงิน
เอาละครับผม
ครับบ๊ายบาย